เราก็มาเป็นกัลยาณมิตรกัน มาแนะนำ สิ่งที่มีสาระมีประโยชน์ในลักษณะ สภาพที่ ผู้ผู้เห็นว่า ไม่ได้มาเป็นครูบาอาจารย์ไม่ได้เป็นผู้รู้ ที่จะมาสอนมาสั่ง แต่ว่า อยากจะมาทำหน้าที่นี้ หน้าที่ที่ เป็นเทวทูต ทูตในทางธรรม มาบอกมาเตือน ให้ ท่านผู้ฟังเนี่ยไม่ควรประมาท ในการใช้ชีวิต เพราะว่า ชีวิตของเราเนี่ย ตั้งแต่ปัจจุบันนี้ไปเนี่ย เราก็ต้องบ่ายหน้าไปสู่ความแก่ ความเจ็บ ความตาย และความพลัดพราก ซึ่ง สิ่งเหล่านี้ เราก็ไม่อยากได้พบไม่อยากได้เจอ เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความทุกข์ แต่ว่า เราไม่สามารถจะหลีกเลี่ยง จากสิ่งเหล่านี้ได้ ทุกคนจะต้องแก่ เมื่อเกิดมาแล้วจะต้องเจ็บไข้ได้ป่วย เมื่อเกิดมาแล้วจะต้องตาย เกิดมาแล้วจะต้อง มีความพลัดพราก จากสิ่งที่เรารัก จะต้องได้เจอเจอ กับสิ่งที่เราไม่รัก คือมีความรักแล้วก็มีความชัง เกิดขึ้นในจิตใจ อันนี้จะเรียกว่าเป็น เทวทูตก็ได้ เขามาบอก มาเตือนเรา เราก็ ควรจะพิจารณารับฟังเอาไว้ รู้เอาไว้จะได้เตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจ เพื่อจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เทวทูตเขามาบอกมาเตือนเรา แต่ว่า อันนี้เราจะฟังเอาไว้เป็นแง่คิดแต่ว่าในตัวปฏิบัติเนี่ยเราก็มีอยู่ การปฏิบัติตัวเรา เพื่อจะเผชิญหน้ากับ สิ่งเหล่านี้นั้น ก็คือการ สร้างบุญกุศลเอาไว้สั่งสมบุญกุศลเอาไว้ให้มากๆเมื่อเรายังมีโอกาส เมื่อสิ่งเหล่านั้นอาจจะไม่เกิดขึ้นกับเรา เราก็ยังมีโอกาสที่จะเตรียมตัวเตรียมจิตเตรียมใจไว้ได้ แต่แม้ว่าเกิดขึ้นกับเราแล้ว เราก็ยังแก้ไขได้ทันในตอนนี้ ยังไม่สายเกินไป บางท่านอาจจะมองไม่เห็น นี่เราก็ยังไม่แก่นะ เราก็ยังไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยเราก็ยังไม่ตาย เรายังมีความสุขดีอยู่ บางท่านอาจจะคิดแบบนั้น แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เราสามารถที่จะสั่งสมเอาไว้ก่อนได้ เมื่อยังไม่เกิดกับเราเนี่ย ตัวเราเองยังไม่มีอาการแบบนั้นแต่ว่าเราลองสังเกตดูคนใกล้ๆตัวเรานะ เพื่อนของเรา ญาติมิตร หรือบุคคลอื่นๆที่เราได้รู้ได้เห็นเนี่ยสิ่งเหล่านี้ เขามาบอกมาเตือนเราเหมือนกันนะ ให้เราพิจารณาดูดีๆ อาจจะไม่เกิดขึ้นกับเราในตอนนี้ แต่เราก็ สังเกตดูได้เมื่อเกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วเขารู้สึกเป็นอย่างไร บุคคลนั้นเขาทนกับสภาพนี้ได้ไหม เมื่อความทุกข์มาบีบคั้น เราสังเกตความรู้สึกของเขา สังเกตดูดีๆเถอะ แล้วก็มันน้อมมาใส่ตัวเรา เมื่อเขามีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นเช่นความทุกข์บีบคั้น เราลองน้อมมาใส่ตัวเราว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นบ้าง เราจะรู้สึกอย่างไรนะ บางท่านก็เคยมาเยี่ยมมาเยียน มาปรึกษามาถามสภาพที่ผมเคยได้ประสบมา เขากลับไปบอกว่า ถ้าเป็นเขานะเขาทนไม่ได้หรอกเขาต้องฆ่าตัวตาย คุณทนอยู่ได้อย่างไรนะ ถ้าเป็นเขาเขาต้องฆ่าตัวตาย นี่เป็นความรู้สึกของเขานะ เพราะฉะนั้น ในความรู้สึกที่เกิดขึ้นนั้นเราลองลองเปลี่ยน เอาใจเราไปใส่ใจเขา เอาใจเขามาใส่ใจเราเรานึกดูว่าสภาพความทุกข์เช่นนั้นเนี่ยเราทนได้ไหมเราจะหาทางออกได้อย่างไร อันนี้เป็นการฝึกหัดคิดฝึกหัดเอาไว้ว่าจะออกอย่างไรเนี่ยคือเรียกว่าเตรียมตัวไว้ก่อนหาลู่ทางไว้ก่อน จะได้ไม่ประมาท เนี่ยตัวเป็น สิ่งที่ควรพิจารณาเนาะ แต่ว่าเมื่อเรามีโอกาส เมื่อเราไม่เป็นอย่างนั้น สิ่งเหล่านั้นมันยังไม่ใกล้ตัวเราก็ตาม เราก็อย่าประมาทต้องสั่งสมกุศลเอาให้มากๆ การให้ทานการรักษาศีลก็ทำไปเรื่อยๆแต่อย่าลืม บุญสูงสุด ในทางพุทธศาสนา คือการภาวนา บุญที่เกิดจากการภาวนานี่แหละเพราะเป็นบุญสูงสุดการภาวนาเนี่ย ถือว่าเราสามารถนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ชีวิต ที่ดำเนินไปด้วยการภาวนาเนี่ยเป็นชีวิตที่มีคุณค่า มีความหมาย ไม่ไร้สาระ ตัวเรียกว่าเป็นกำไรชีวิตก็ได้ หัวใจของการปฏิบัติธรรมนั้น ก็คือ การนำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้เป็นประโยชน์ในชีวิตประจำวัน ไม่ใช่ว่าจะต้องทำที่นู้นที่นี้อย่างเดียวนะไม่ใช่ การภาวนาเนี่ย ถ้าเรานำเอามาใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็คุ้มค่า ทำให้ต่อเนื่อง เป็นลูกโซ่ คือว่ารู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆรู้ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะเป็นการสั่งสมบุญ สั่งสมบุญได้ตลอดทั้งวัน ทุกครั้งที่เรารู้ คือรู้สึกตัวเนี่ย ก็เป็นการสั่งสม บุญเอาไว้แล้วหนึ่ง ในจิตใจของเรา รู้หนึ่ง รู้สองรู้สามรู้สี่มากรู้เมื่อไหร่แล้วก็ บุญก็มีโอกาสได้เต็มจิตเต็มใจเรา ยิ่งบุญที่เกิดจากการภาวนาแล้วแล้วก็จะรู้ว่าเป็น ยอดของบุญก็ได้ ยอดบุญเหนือทุกข์ เพราะว่า ทำให้เราออกจากความทุกข์ได้อย่างยอดเยี่ยม บุญที่เกิดจากการภาวนาเนี่ย จะว่าเป็น ยอดของบุญที่ ที่เราออกจากความทุกข์ได้อย่างยอดเยี่ยม ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราจะควรมีสิ่งนี้ไว้ คือการภาวนาอยู่เนืองๆรู้สึกตัวอยู่เนืองๆ เนี่ยจะเป็นส่วนที่สำคัญมาก ถ้าหากว่าเรา สามารถ นำเอาการเจริญสติเนี่ย เอามาใช้ในชีวิตประจำวันเนี่ย ให้ต่อเนื่องกันนานๆรู้เท่าทัน ในอาการของกายของจิตของใจ รู้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งถึงวินาทีสุดท้าย ของชีวิตคือสิ้นลมหมดลมเมื่อไหร่แล้วก็ เราจะ พ้นจากปัญหาโดยสิ้นเชิง ยิ่งเรา ปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตของเราเนี่ย ถ้าปล่อยวางได้เมื่อไหร่แล้วก็ มันจะสิ้นปัญหา เรียกว่า ในวัฏสงสารเนี่ย ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกเลย การปล่อยวางนั้น ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ในชีวิต ฝึกปล่อยวางหน้าที่การงาน ไว้ชั่วคราว ไม่ใช่ขี้เกียจนะหมายถึงว่าเราทำงานมามากแล้ว คร่ำเคร่งกับการทำงาน ถึงคราวที่ต้องหยุด เราต้องฝึกที่จะปล่อยวางมาก ปล่อยวางหน้าที่การงานปล่อยวางทรัพย์สินเงินทองที่เรามีอยู่ ปล่อยวางครอบครัวญาติมิตร ปล่อยวางสิ่งที่มันกังวลใจ เรื่องวิตกกังวลต่างๆที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ต้องการ ความโกรธความหงุดหงิด ความเบื่ออึดอัดขัดเคือง เมื่อมันเกิดขึ้นในใจเราเนี่ย เราจะควรจะมีสติรู้ทันมันแล้วก็ ฝึกที่จะปล่อยวางมันซะมา คิดปล่อยวางก็ยังดีนะ คิดปล่อยวางมันมา ฝึกปล่อยวาง เปลี่ยนอารมณ์ เราเครียดเรื่องนี้รู้ทันเปลี่ยน ไปทำสิ่งอื่น ที่มันดีกว่าที่ทำให้เราไม่เครียด เนี่ยเข้าตัวปฏิบัติแล้ว เปลี่ยนมัน มันเกิดความสุข เกิดความยินดีอยากได้พอใจติดตามเนี่ย เราลองฝึกที่มีสติรู้ แล้วลองไม่ทำตามมันบ้างฝึกไม่ทำตามมันบ้าง อยากเพียงเล็กน้อย ที่ประกอบไปด้วยกิเลส ที่จริงเรารู้อยู่นะ แต่เราไม่เคยมีสติที่จะ เอาชนะมันได้ เราติดตามไปเรื่อยๆเราก็เสียเปรียบ เราลองฝึกที่จะไม่ทำตามมันซะบ้าง เอาชนะโดยที่ไม่ทำตามเนี่ย สุดท้ายต้องจักปล่อยวางมัน เนี่ยในความโลภในความอยากต่างๆทำให้จิตใจเราเคยชิน ที่จะไม่ยึดติดมัน แล้วก็สิ่งที่มันค้างคาใจ เรื่องอะไรก็ตามที่มันค้างคาใจเราอยู่ จะเป็นเรื่อง ความโกรธ โกรธบุคคลใดบุคคลหนึ่ง หรือความไม่พอใจ ในสิ่งอะไรก็ตาม เรื่องทรัพย์สมบัติ เรื่องหนี้สิน เรื่องการงาน ที่เกี่ยวข้องกับในจิตใจเรา ที่มันค้างคาใจเราอยู่ คิดทีไรก็ทุกทุกที ที่เป็นเรื่องราวในอดีต ที่มันค้างคาใจ ให้มีสติรู้ทันแล้วก็ รู้จักที่จะปล่อยวางมันซะบ้าง ถ้าปล่อยตอนนี้ไม่ได้นี่ มันอันตรายนะ เราจะตายเมื่อไหร่ไม่รู้ตัว ถ้าเราตายจากตรงนี้ไปแล้วเราปล่อยวางสิ่งค้างคาใจไม่ได้แล้วก็ มันจะติดตามเราไป ภพน้อยภพใหญ่ ผลก็จะเป็นทุกข์ และสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราต้องฝึก ฝึกที่จะปล่อยวางตัวเราของเราด้วย ตัวตนนี่สำคัญนะ อัตตาตัวตนเนี่ย ยิ่งอัตตาใหญ่ความทุกข์มันก็ใหญ่ คือตัวตนใหญ่ อัตตาน้อย ตัวตนน้อยทุกข์มันก็น้อย ถ้าไม่มีอัตตาไม่มีตัวไม่มีตนเลยคือไม่ยึดมั่นถือมั่นเลยเนี่ย ทุกข์มันก็จะไม่มีจะไม่เกิดขึ้น แต่เนื่องจากว่าเรา ยังยึดมั่นถือมั่นในตัวตนอยู่ ก็ไม่เป็นไร เราลองฝึกที่จะปล่อยวางมาซะบ้าง ปล่อยวางโดยการนอนนิ่งๆนะ นี่ไม่ใช่ตัวเรานะ เป็นเรื่องของกายเรื่องของจิต ความโลภความโกรธความหลง อย่าไปยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเรา อันนี้ไม่ใช่ตัวเราหรอก กายนี่มันไม่ใช่ของเรา เป็นของธรรมชาติ ความรู้สึกนึกคิดจิตใจเนี่ย มันก็ไม่ใช่ของเราอีก มันเป็นของธรรมชาติไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนหรอก กายจิตเรามีอยู่ แต่ว่า มันไม่มีตัวตนอยู่จริงหรอก ของเขามีอยู่อย่างนั้นแหละ แต่ว่าไม่มีตัวตนอยู่จริงฝึกที่จะปล่อยที่จะวางมัน แม้ในความคิดก็ยังเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเราสามารถที่จะ มีสติมีปัญญา ปล่อยวางตัวตน หรือ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้ได้เมื่อไหร่แล้วก็ ถือว่าเป็นการสิ้นการเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารอีกต่อไป ก่อนตายทำอย่างนี้ได้ไหมแล้วก็ มันจะเป็นประโยชน์จะคุ้มค่า กับที่เราเกิดมาเป็นมนุษย์ จะเรียกว่าตายดีก็ได้ ถ้าตายด้วยจิตที่ไม่ยึดมั่นถือมั่นเนี่ยถือว่าตายดี ตายดีนั้นตายอย่างไร คือตายด้วยจิตที่สงบ แล้วก็มีสติ ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ย สำคัญมากที่ว่า สภาวะจิตสุดท้ายเนี่ย เป็นจิตที่สำคัญมาก ถ้าจิตที่เป็นกุศล มีสติมีความสงบเมื่อไหร่แล้วก็ สุคติ เป็นที่หวังได้ แต่ถ้าตายด้วยจิตที่ฟุ้งซ่านไม่สงบขาดสติ อันนี้คือทุกขติเป็นที่หวังได้ วัดกันตอนที่จิตสุดท้าย นาทีสุดท้ายนาทีทองวินาทีสุดท้าย ถือว่าเป็นศึกชิงภพก็ว่าได้ วัดกันด้วยจิตที่สุดท้ายของชีวิตเนี่ยสำคัญมากว่าคติเราจะไปทางไหน ใช่ไหม เพราะฉะนั้น ชีวิตของเราเนี่ย เราสามารถที่จะ วัดผลได้ว่าเราอยู่อย่างไร เราก็ตายอย่างนั้น อยู่อย่างไรตายอย่างนั้น เรามีชีวิตอยู่อย่างไร แล้วก็ไปอย่างนั้น อย่างเช่นว่า ในปัจจุบันเนี่ย เรามีชีวิตที่มีความสุข ทำแต่บุญกุศล แล้วก็เจริญสติ ต่อเนื่องอยู่เนืองๆ อันนี้คือการใช้ชีวิตที่อยู่ และตอนตาย ชีวิตก็จะไปในทางที่เป็นบุญเป็นกุศล เป็นสุข มีความสงบมีสติใช่ไหม ไปสู่สุคติ ไปดี แต่ถ้าหากว่าชีวิตในแต่ละวันเนี่ย ดำเนินชีวิตอยู่ด้วย บาปอกุศลสะสมแต่เรื่องกองกิเลส ไอ้นั่นก็อยากได้ อันนี้ก็อยากได้ โลภหรือโกรธคนโน้นโกรธคนนี้หงุดหงิดอึดอัดขัดเคือง พื้นฐานของจิตมีแต่ความทุกข์ ขี้หงุดหงิดขี้โกรธขี้โมโหเนี่ย สะสมแต่กองกิเลส ไม่เคยสร้างบุญสร้างกุศล หลงลืมสติอยู่เนืองๆ จิตใจฟุ้งซ่านวุ่นวายใช่ไหม เมื่อเราตายไปเนี่ย มันก็ไปสู่ทางที่ไม่ดี สู่จิตใจที่ มีแต่ความทุกข์ มันก็ไปสู่ความทุกข์ เราอยู่อย่างไรเราก็ตายอย่างนั้น และสำคัญมาก ในชีวิตที่เป็นความเป็นอยู่เนี่ย ต้องทำให้ดีเข้าไว้ ให้มีความสุขให้มีสติเข้าไว้ เราจะได้เป็นกำไรชีวิต นะอันนี้เราก็ ถือว่าเป็น เทวทูตไม่ใช่เป็นครูบาอาจารย์เป็นเทวทูต ปรารถนาดีกับกัลยาณมิตรเพื่อนทุกๆคนเนี่ย จะได้ นำเอาไปพิจารณา เพราะว่า ชีวิตของเรานี้ไม่แน่นอน แก่ไม่บอกเรา เราไม่รู้มันเจ็บมันตาย มันพลัดพราก เรารู้ไม่ทัน เราเตรียมตัวเอาไว้ เพื่อความไม่ประมาท ก็ นำเอาไป พิจารณา